สวัสดีครับชาวสโตอิกทุกท่านนะครับวันนี้ชวนท่านฟัง เรื่องของการโฟกัสที่กระบวนการนะครับ ผู้ชนะโฟกัสที่กระบวนการนะครับผู้แพ้โฟกัสที่ผลลัพธ์นะครับ เซเนกากล่าวไว้ว่าผู้มีปัญญานั้นจะมองไปที่เป้าประสงค์ของทุกการกระทำไม่ใช่ผลที่ตามมา การเริ่มต้น อยู่ในอำนาจของเราครับแต่โชคชะตาจะตัดสินสิ่งที่จะตามมา และฉันก็จะไม่ยินยอมให้มันตัดสินฉันเด็ดขาดนะครับ สโตอิกนั้น มีอยู่ บทหนึ่งครับที่สำคัญมากครับคือเขา กระตุ้นเนี่ยสอนให้เราโฟกัสกระบวนการนะครับ ผมได้ทำ ไฟล์เกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้พอสมควรนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะมาไล่ฟังในคลิปนี้แล้วกันเนาะ มนุษย์จะมีอยู่2กลุ่มใหญ่ๆนะครับ คือกลุ่มแมสครับ กับกลุ่มผู้ชนะนะครับ แมสจะมีจำนวนมากครับผู้ชนะจะมีจำนวนน้อยครับนี่เป็นความสมดุลของ โลกใบนี้นะครับ ผู้แพ้ อะไรก็ตามที่เป็นเหยื่อนะครับ จะมีจำนวนมากเสมอครับ อะไรก็ตามที่เป็นนักล่าจะมีน้อยกว่าเสมอครับนี่เป็น ธรรมชาติของสรรพสิ่งครับ ผม มี ทฤษฎีหนึ่งที่ผมคิดเล่นๆคือทฤษฎีพีระมิดนะก็จะเป็นลักษณะนี้คือแมสเนี่ย จะเป็น กลุ่มคนที่ใช้ชีวิตตามธรรมชาติครับตามอัตโนมัติมนุษย์ ขาดวินัยเอาแต่ใจตัดสินทันทีต้องการความพอใจทันทีกลุ่มนี้จะมีความทุกข์มากที่สุดครับนะแต่ว่า กลุ่มที่เป็นส่วนน้อย ซึ่ง ส่วนหนึ่งก็ศึกษาสโตอิกครับแล้วก็เข้าใจนะเขาก็ จะมีศักยภาพที่จะเป็นผู้ชนะได้และก็มีความสุขมากกว่าคนทั่วไปได้นะผมมองงี้นะเป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับ ซึ่ง ในบรรดาทฤษฎีพีระมิดที่ผมทำมานั้น ก็จะแยกแยะได้ เช่นกันว่ากลุ่มแมสนั้นจะโฟกัสผลลัพธ์ครับนะฮะ เพราะว่าการโฟกัสผลลัพธ์นั้น จะ ตัดสินใจง่ายสุดไม่ต้องใช้สมองครับเพราะว่ามันมาจาก system ที่1ครับถ้าคุณอ่านหนังสือ Think Slow and Fast นะครับ System 1จะเป็น System ที่ระดับพื้นฐานครับสมองไม่ต้องใช้อะไรมากครับไม่ต้องใช้ปัญญาครับเป็นสัญชาตญาณนะ ใครก็ตามที่โฟกัสผลลัพธ์จะ โฟกัสจะใช้สัญชาตญาณในการตัดสินนะครับเพราะว่าการตัดสินนั้นง่ายเสมอครับแต่ว่าการทำความเข้าใจนั้นต้องใช้ปัญญาครับต้องใช้สมองขั้นสูงนะครับดังนี้ คนทั่วไป จะ ตัดสินครับโดยการดูที่ผลลัพธ์นะฮะ ถ้าผลลัพธ์ดีก็ เยี่ยมครับถ้าผลลัพธ์แย่ก็ หาเรื่องที่จะอะไรครับ จับผิดนะครับแล้วก็โทษว่าใครผิดนะนี่เป็นลักษณะของแมสที่ทำกันนะครับ การใช้ system 1ครับการตัดสินการโฟกัสผลลัพธ์นั้น สมองไม่ต้องทำงานหนักนะฮะ เขาจะไม่เสียเวลาชีวิตครับแต่ว่าจะใช้ในการอวดอีโก้ตัวเองแทนว่าฉันฉลาดนะการตัดสินนี่เป็นการ หลงผิดคิดว่าเราฉลาดครับ แต่ แมสก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วนั้นนะชีวิตเรานั้น มนุษย์ไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ได้เลยครับนะเขาไม่รู้ครับเขาไม่รู้เพราะว่า เขา เรียนน้อยประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยเปิด เป็นสมองเป็น น้ำเต็มแก้วซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ การตัดสินนั้นจะส่งปัญหานะครับ สร้างปมสร้างความขัดแย้งและสร้างดราม่า ซึ่งเป็นลักษณะของคนที่มี fixed mindset แล้วก็จะกลายเป็นผู้แพ้ในสุดครับมันจะวนไปวนมาครับเนี่ยลักษณะนี้ แตกต่างจากผู้ชนะนะครับ เขาจะโฟกัสกระบวนการครับ ทำไมต้องโฟกัสกระบวนการเพราะว่า ถ้าเขาโฟกัสกระบวนการเนี่ยเขาจะไม่ตัดสินนะฮะเขาจะดูว่า เขาทำอะไรมาทำอย่างไรถึงได้ผลลัพธ์แบบนี้ครับมันใช้สมอง2ชั้นนะครับเป็น system 2นะครับ ซึ่ง สมองจะทำงานหนักมากคนทั่วไปไม่อยากจะทำงานแบบนี้ครับเขาจะชอบอะไรง่ายๆมากกว่านะ การโฟกัสกระบวนการเนี่ย เป็นคนที่มีคุณธรรมนะครับแล้วก็ รับผิดชอบนะครับ แล้วก็เข้าใจว่า ชีวิตนี้ก็ไม่มีใครควบคุมผลลัพธ์ได้หรอกนะ ใครก็ตามครับที่ใช้ปัญญานะครับและโฟกัสกระบวนการเนี่ย มักจะอยู่ร่วมสังคมได้ราบรื่นครับนะเป็นคนที่น่าเชื่อถือนะครับแล้วก็ มองสถานการณ์ที่ผลลัพธ์แย่เนี่ยออกมาในมุมดีนะครับหาข้อดีจากสถานการณ์ได้นะครับแล้วก็ มีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ เหล่านี้นะจะเป็น growth mindset แล้วก็จะสามารถเป็น winner นะครับซึ่ง Stoic นั้นจะ มีส่วนหนึ่งที่ให้เราโฟกัสที่กระบวนการดังนั้นเนี่ยผมมองว่า Stoic นะจะเป็นกลุ่มคนที่มีโอกาสจะเป็นผู้ชนะได้แล้วก็ มีความสุขได้แล้วก็ เป็น growth mindset นะครับ ในหนังสือ The Little Book of Stoicism นะครับ Stoic ปรัชญาเสริมแกร่งเพื่อชีวิตไม่สั่นคลอนนั้น ก็มีการพูดถึงการโฟกัสกระบวนการนะครับ เขาเปรียบเทียบกับการยิงธนูนะครับคือ เขาบอกว่านะ การยิงธนูนั้น มันจะมีสองส่วน คือการเตรียมตัวการง้างธนูเล็งหาเป้า แล้วก็ส่วนที่2คือส่วนของธนู พุ่งหาเป้าครับนะ ในส่วนของการเล็งส่วนของการตั้งท่า ส่วนของ ลักษณะของที่นักยิงธนูเขาทำนั้นนะท่าทางนั้น เป็นเรื่องของกระบวนการครับแต่ว่าลูกธนูจะเข้าเป้าหรือไม่นั้นเป็นเรื่องของผลลัพธ์ครับซึ่งสโตอิกจะบอกว่า อะไรก็ตามที่ เราควบคุมไม่ได้ มันจะ เป็นสิ่งที่ชาวสโตอิกนั้น จะไม่แคร์ จะไม่ให้ค่ามันครับนะสโตอิกจะสนใจเรื่องราวของการทำกระบวนการในการทำให้ก็ได้ยิงอ่ะ เล็งให้ดีตั้งท่าให้ดีง้างให้ดีมีสมาธิมีความตั้งมั่นแล้วก็อะไรก็ตาม ที่เราสามารถควบคุมได้นั้นให้ดีที่สุดครับเท่านั้นพอครับ ส่วน มันจะเข้าเป้าหรือไม่นั้น มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ละ ปล่อยวางมันครับเนี่ย ดังนั้นเนี่ยชาวสโตอิก จะ มองว่าความสำเร็จนั้นถูกนิยามด้วยความพยายามครับ เพราะว่าความพยายามนั้น เป็นสิ่งที่อยู่ ในอำนาจการควบคุมแล้วครับเห็นไหมครับว่าเนี่ย มันก็จะไปสอดคล้องเนี่ยฮะสโตอิกเนี่ย เป็นเรื่องของ growth mindset นะฮะ สโตอิกจะ มองว่านะครับ เมื่อไรก็ตามที่เราง้างธนูเราตั้งท่าเรายิงปล่อยไปเราไปช่วงแล้วเนี่ยจบแล้วครับ หน้าที่จบละ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนั้นเขาพร้อมยอมรับด้วยความสงบนิ่งครับนี่ครับนี่เป็นสิ่งที่ เป็นความแข็งแกร่งทางจิตใจที่ชาวสโตอิกนั้นมีครับนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับนะกับการใช้ชีวิตเนี่ย เป้าหมายชีวิตเป้าหมายของมนุษย์เราคือนะครับ ชีวิตที่มีความสุขครับ แต่ถ้าเราเอาสโตอิกไปใช้เนี่ยนะ เราจะ ไม่ ให้ความสำคัญกับเป้าหมายมันแต่เราจะโฟกัสที่กระบวนการ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดครับถ้าเราทำปัจจุบันให้ดีนะทำงานกระบวนการที่นำไปสู่ชีวิตที่มีความสุขได้ เป้าหมายผลลัพธ์ก็จะ มีความใกล้เคียงกับ ชีวิตที่มีความสุขมากที่สุดครับเนี่ย เราจึงสโตอิกนั้น จึงมุ่งเน้นครับมุ่งหน้ามุ่งเน้นไปที่ทำกระบวนการในปัจจุบันให้ดีสุดเท่านั้นพอครับเพราะว่า เราคุมได้ 100% ฮะ และ เมื่อเปรียบเทียบสิ่งตรงข้ามคือว่า ความทุกข์ใจนั้น เราทุกข์ใจเพราะว่า เรากังวลครับกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมเราครับ เรากังวลเกี่ยวกับผลลัพธ์ มากเกินกว่าที่จะกังวลกระบวนการนะครับ ดังนั้นเนี่ยทำไมคนส่วนใหญ่นะครับจึง เป็นทุกข์เพราะว่า โฟกัสที่ผลลัพธ์ไง โดยที่ไม่สนใจ ในปัจจุบันไม่สนใจในกระบวนการเลยครับทำให้เขามีความทุกข์นะครับสโตอิกนั้น มันจะมีมุมมองหนึ่งที่บอกที่เป็นเคล็ดสำคัญที่ผมว่าน่าสนใจคือว่า มันจะมีคำว่าสิ่ง ที่ไม่สำคัญครับ ที่เราต้องการครับ คือโอเคละนะฮะถึงแม้เราจะบอกว่า ผลลัพธ์นั้นเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เราควรที่จะปล่อยวางกับมันนะครับ แต่ ถ้าเรามองผ่านความเป็นมนุษย์จริงๆนั้นน่ะ มนุษย์เรานั้นน่ะ ทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องคาดหวังผลลัพธ์แล้วใช่ไหม จะทำอะไรสักอย่างนะ เราจะคาดหวังผลลัพธ์อยู่แล้วครับมันเป็นธรรมชาติมนุษย์ครับ ดังนั้นเนี่ยสโตอิก ก็ไม่ได้โง่นะครับ เราก็ไม่ได้เป็นพระอิฐพระปูนนะครับเราก็เป็นมนุษย์ที่ มีความรักความโลภความหลงนะครับ เราทำอะไรก็ตามเนี่ย เราคาดหวังผลลัพธ์ เป็นเลิศอยู่แล้วครับเราต้องไปยิงธนูเราก็ต้องการให้ธนูมันเข้าเป้าแหละ แต่ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่เราปล่อยธนูไปเนี่ย เราจึงปล่อยวาง กับผลลัพธ์แต่ถึงกระนั้นเราก็มีความ คาดหวังลึกๆว่า เราต้องการนะแต่ เราก็มีการเผื่อใจครับว่าถ้าเข้า ก็ดีครับก็ดีก็รู้สึกดีใจแต่ว่าถ้าไม่เข้าก็ ปล่อยวางได้ครับไม่เป็นไรก็ เราควบคุมผลลัพธ์ไม่ได้นาเนี่ยนี่เป็นลักษณะของ แนวคิดแบบสโตอิกนะครับเราจะมีความยืดหยุ่นกับผลลัพธ์แต่เราจะมีความเข้มงวดกับ การกระทำเราเองครับกับสิ่งที่เราควบคุมได้นะครับเนี่ย ข้อดีของการไม่ยึดติดผลลัพธ์คืออะไรครับ เราจะสามารถรักษาความสงบนิ่งไว้ได้ครับ ทำให้เราหงุดหงิดใจน้อยลงครับเพราะว่า แม้เราจะไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่เรา ต้องการก็ตามนะครับแต่ นะครับ เราก็รู้ว่า เราทำดีสุดแล้วครับ เพื่อให้สำเร็จนะเราทำกระบวนการที่สุดแล้วนะแล้วก็ขณะเดียวกันก็ รับรู้และยอมรับว่าผลลัพธ์นั้นอยู่นอกเหนือจากการควบคุมโดยตรงของเราครับนะฮะ การที่เรา ไม่ยึดติดผลลัพธ์เนี่ยมันจะทำให้เรามีความนิ่งมากขึ้นนะครับแล้วก็ มีความรู้สึกยังคงมีความภูมิใจตัวเองอยู่ ยังคงมีความศรัทธาตัวเองอยู่นะครับแล้วก็มั่นใจตัวเองอยู่แล้วก็รู้ว่า ถ้าเราพยายามมากขึ้น ถ้าเราทำกระบวนการมากขึ้นนั้น เราจะได้ผลลัพธ์ ที่เป็นไปตามความต้องการเรามากขึ้นไปเองครับเนี่ยผลลัพธ์ก็จะเข้าใกล้ เป้าหมายที่เราต้องการมากขึ้นครับเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่ผมว่าดีนะครับสำหรับการ เอาสโตอิกไปประยุกต์ใช้นะครับเพราะว่า ตอนแรกผมก็ตามงานฝรั่งนะผมก็เป็นนักเทรดใช่ไหม แล้วก็พูดถึงเรื่องเอ๊ะสิ่งที่เราควบคุมได้ไม่ได้ผมก็รู้สึกประทับใจนะ และยิ่งพอมาศึกษาสโตอิกเนี่ยมีคนบอกเรื่องนี้ด้วยผมว่าโอ้ใช่เลยเว้ยสโตอิกเนี่ย การศึกษาปรัชญาสโตอิกนะมันทำให้เราเข้าใจ เหมือนกับ โครงสร้างนะโครงสร้างของชีวิตมากขึ้นครับแล้วก็ มันเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนกับไกด์เป็น mind map พาเราไปสู่เป้าหมายคือความสุขในชีวิตมากขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนั่นน่ะ เงินน่ะ มันก็ไม่ได้เป็นเป้าหมายหลัก มันก็ไม่ได้เป็นพาหะที่ทำเราไปสู่ความสุขได้หรอกครับ แต่ เพราะเงินมันเป็นปัจจัยภายนอกไง แต่เรื่องราวของความคิดความเชื่อ mindset เราต่างหากที่จะพาเราไปสู่ความสุขได้ครับนะการตัดสินตรงนี้ซึ่ง สโตอิกมีหมดเลยครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่า ผมมั่นใจนะว่า ถ้าคุณ มีการเผื่อใจนะแล้วก็ให้เวลาการศึกษาสโตอิกมากขึ้นนะคุณจะไม่เสียเวลาเลยครับและคุณจะ เข้าถึงความสุขได้มากกว่าคนทั่วไปแน่นอนครับคุณจะกลายเป็นส่วนน้อยครับที่เป็นผู้ชนะและผู้ที่มีความสุขมากขึ้นนะครับ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ